ห้า ราศีเดือนนี้การงานรุ่ง เงินเข้ากระเป๋าเป็นกอบเป็นกำ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้า ราศีต่อไปนี้เป็นราศีที่ดวงดีเป็นอย่างมาก ได้แก่ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ การงาน บุญภาวาสนาส่ง ความสำเร็จเริ่มก้าวหน้า เริ่มปรากฏ แม้ว่าจะเหนื่อย แต่ความสำเร็จที่ได้มาก็คุ้มค่ามาก แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมดวง การเงินในช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง แต่หากคุณวางแผนการเงินให้ดีก็ไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวล ความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์ยังดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไรที่น่ากังวลใจ คนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามาในชีวิตหลายคน มีโอกาสได้เลือกแล้ว ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกัน การงาน ดวงชะตาช่วงนี้ถือว่าดีและโดดเด่น เริ่มมีสัญญาณแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว โดยเฉพาะชาวราศีกันที่ทำธุรกิจส่วนตัว จะมีโอกาสวางแผนขยายงานหรือขยายสาขา ส่วนคนที่ทำงานประจำจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ การเงินในช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายมากเป็นพิเศษ แบบชนิดที่คุณไม่ทันตั้งตัว ความรักคนมีคู่ ความรักเป็นเพื่อนคู่คิดและคู่ชีวิตที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ คนโสด ระวังคนที่เข้ามาในชีวิตจะมาหลอกให้ช้ำใจ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ชาวราศีธนู การงานในช่วงนี้ การงานราบรื่น ทำงานใดในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย มุ่งหวังสิ่งใดก็จะสำเร็จสมใจปรารถนา มีโอกาสได้พบเพื่อนใหม่ ที่จะมีส่วนช่วยงานคุณในอนาคต แนะนำให้คุณทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเสริมดวง การเงินควรสำรองเงินเอาไว้ เพราะมีเกณฑ์วางแผนในเรื่องการซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ในช่วงนี้ ความรักคนมีคู่ ควรระวังหัวใจของคุณไว้ให้ดี เพราะจะมีคนมารักมาชอบในช่วงนี้ คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนดีมีอนาคตในช่วงนี้ ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุม การงานในช่วงนี้แม้ว่างานจะยังมากอยู่ แต่ความสำเร็จก็เริ่มปรากฏให้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ แนะนำให้คุณทำบุญถวายผ้าไตรจีวรเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา การเงินในช่วงนี้เงินเข้าเร็วก็ออกเร็ว เพราะฉะนั้นควรวางแผนการใช้จ่ายให้รัดกุมจะดีที่สุด ความรักคนมีคู่ระวังต่อมเสน่ห์ทำงาน จนทำให้คนรอบข้างหน้ามืดตามัวหลงรักคุณโดยไม่รู้ตัว คนโสดจะมีคนเข้ามารักมาชอบ ซึ่งเป็นคนที่คุณรู้จักแต่เขาคนนั้นไม่เคยอยู่ในสายตาของคุณเลย ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน การงานต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่อง การทำงานจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ อาจจะวุ่นวายบ้าง แต่สักพักจะลงตัวแน่นอน การเงินมีโอกาสได้ลาภจากการทำงานเป็นส่วนใหญ่ ความรักคนมีคู่ ช่วงนี้ชาวราศีมีนต้องทำงานแบบไม่มีช่วงเว้นวรรคให้หายใจ เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาดูแลคนรักสักเท่าไหร่ คนโสดมีโอกาสได้พบคนบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ